ผู้ชายแบบไหนที่คุณควรบอกรัก ข้อ 1 คนที่เขาเนี่ยไม่ทำให้คุณเนี่ยสงสัยในความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ ผู้ชายที่คุณไม่เคยสงสัยเลยนะคะว่าเขารู้สึกกับคุณแบบไหน เขาชอบคุณหรือเปล่า เขารักคุณหรือเปล่า เขามีคุณคนเดียวหรือเปล่านะคะ ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ คุณจะไม่มีความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะ คุณจะรู้สึกมั่นใจว่าเขาชอบคุณจริงๆ เขามีคุณคนเดียว เขารักคุณจริงๆคนเดียวนั่นเอง ดังนั้นแล้ว ผู้ชายที่คุณควรบอกรักเนี่ย คุณจะไม่เคยสงสัยในความรู้สึกของเขาที่มีให้แก่คุณแม้แต่เพียงครั้งเดียวนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ เขารักคุณและครอบครัวของคุณ ผู้ชายที่คุณควรบอกรักนะคะ ต้องเป็นผู้ชายที่เขารักคุณด้วยนะคะ และเวลาที่เขาไปเจอครอบครัวคุณเนี่ย เขาก็แบบว่า friendly กับครอบครัวคุณ เป็นมิตรกับครอบครัวคุณ ทำดีกับครอบครัวคุณ เปรียบเสมือนว่าเป็นครอบครัวของเขาด้วย เปรียบเสมือนว่าเป็น พ่อแม่ของเขาด้วยนะคะ ถ้าผู้ชายที่คุณเนี่ยแบบว่าจะฝากชีวิตไปด้วยเนี่ย เขาต้องรักคุณด้วยนะคะ แล้วก็รักครอบครัวคุณด้วย แต่ถ้าผู้ชายที่เขารักเพียงแค่คุณ เวลาที่ไปเจอครอบครัวคุณเนี่ย เขาก็แบบ ไม่อยากไป เขาไม่อยากที่จะ ทำกิจกรรมร่วมด้วย เขาไม่ทำดีด้วย เขาไม่เป็นมิตรอะไรแบบนี้นะคะ สาวๆนะคะ ควรตัดสินใจให้ดีว่าผู้ชายที่เขาไม่รักครอบครัวคุณเนี่ย คุณจะเลือกเป็นแฟนหรือเปล่า ดังนั้นแล้ว ผู้ชายที่เขารักคุณด้วย รักครอบครัวคุณด้วย เหมือนกับที่สุภาษิตเขาเรียกว่า love me love my dog เนี่ย เป็นผู้ชายที่คุณควรบอกรักนั่นเอง ข้อ 3 ปัญหาของคุณคือปัญหาของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยแบบคุณแก้ไม่ได้นะคะ เป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ก็ตามนะคะ ถ้าคุณเนี่ยบอกเขา เขาจะไม่วางปัญหานั้นลงนะคะ มันจะคือปัญหาของเขาด้วย เขาจะพยายามแก้ไขปัญหานั้นไปพร้อมๆกันกับคุณนะคะ จนกว่าปัญหานั้นเนี่ยจะผ่านพ้นไปด้วยดี จนกว่าปัญหานั้นน่ะจะแก้เสร็จนะคะ ผู้ชายแบบนี้หายากมากๆเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่อยู่เคียงข้างคุณทุกสถานการณ์ แต่ถ้าผู้ชายที่แบบว่าเวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยอ้างว่าอุ๊ยยุ่งไม่ว่างอะไรแบบนี้ แปลว่าผู้ชายแบบนี้คุณไม่สมควรบอกรักนั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ เขากลัวคุณเมื่อเขาทำผิดพลาด ผู้ชายนะคะ อาจจะมีผิดพลาดได้นะคะ อาจจะเป็นความผิดพลาดที่เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำผิดพลาดมานะคะ อย่างเช่นเขาอาจจะไปดูบอลกับเพื่อนกลับบ้านมาดึกใช่ไหมคะ แล้วก็แบบไม่ได้บอกคุณก่อนนะ เขากลัวมากๆเลยนะคะ กลัวในความผิดนั้น หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาก็กลัวคุณเนี่ย กลัวว่าคุณจะว่าเขา กลัวว่าคุณจะตำหนิเขา ผู้ชายแบบ แบบนี้นะคะ เปรียบเสมือนว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าคุณจะโกรธคุณจะเสียใจหรือเปล่านะคะ หมายความว่าผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่ดีนะคะ เพราะว่ากลัว แต่ผู้ชายบางคนเนี่ยทำผิดพลาดอะไรมาเนี่ยไม่แคร์ไม่สนใจ ไม่กลัวในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดกับคุณเลยนะคะ ไม่เคยกลัวเลยผู้ชายแบบนี้ไม่ควรเก็บรักษาไว้ แต่ผู้ชายที่เขากลัวเวลาที่เขาทำผิดนั่นแปลว่า คุณควรบอกรัก คุณควรเก็บรักษาผู้ชายแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อ 5 ในจำนวนผู้หญิงเป็นล้านๆคนเนี่ยคุณเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาเท่านั้น ผู้ชายนะคะเขาเนี่ยชอบผู้หญิงที่สวยใช่ไหมคะ แต่เมื่อเขาเลือกคุณแล้ว คุณก็เป็นผู้หญิงที่ ดูดีนั่นแหละ คุณก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นั่นแหละ แต่พอเขาเลือกคุณแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเจอผู้หญิงที่สวยดีเลิศกว่าคุณก็ตามนะคะ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาในบรรดาผู้หญิงเป็นล้านๆคนนะคะ เพราะเขาเลือกแล้วแหละว่า คุณคือคนเดียวที่เขาจะรัก คุณคือคนเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาสาวๆนะคะ ควรบอกรักแล้วก็เก็บรักษาผู้ชายแบบนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ และนี่ก็คือนะคะ ผู้ชายแบบนี้แหละที่สาวๆควรบอกรักและควรเก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ ถ้ามีแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ ด้วยรักจากนุชค่ะ